คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้ชายบางคนอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วยังมีพลังเหมือนคน สามสิบ แต่บางคนอายุแค่ หกสิบ กลับรู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ ไม่มีแรง ผมขอบอกคุณตามตรงเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของอายุ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ร่างกายคุณกำลังขาดอยู่ ผมคือ แพทย์หญิง อัญชลี รุ่งเรือง ประกอบวิชาชีพมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ดูแลสุขภาพผู้ชายวัยกลางคน และผู้สูงอายุมาหลายพันคน และวันนี้ผมจะเปิดเผยความลับที่ทำให้ผู้ชายไทยหลายร้อยคน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยเพียงแค่ ห้า แก้วน้ำพิเศษ ที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้าน ด้วยวัตถุดิบที่หาง่ายมาก ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องเหล่านั้น ผมอยากให้คุณลุงคุณป้าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ลองนึกภาพดูสิคะ คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า รู้สึกสดชื่น มีแรง มีความมั่นใจ เหมือนตอนที่คุณอายุ สามสิบ ปี ไม่ต้องกังวลเรื่องความอ่อนแรง ไม่ต้องกลัวว่าคนรักจะผิดหวัง ไม่ต้องแอบอายที่จะไปพบหมอ นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ชายไทยหลายร้อยคน ที่ผมได้ดูแล งานวิจัยจากองค์การอนามัยโลก และสถาบันการแพทย์ชั้นนำของอินเดียพบว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่ใช้วิธีนี้ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายในเพียง สองถึงสาม สัปดาห์ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะแชร์ ห้า สูตรน้ำวิเศษที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สูตรแรก น้ำเมล็ดเมธี น้ำแห่งความมั่นใจ คุณสมชาย อายุ หกสิบแปด ปี เคยเป็นพนักงานธนาคารที่กรุงเทพ มาเล่าให้ผมฟังว่า ตื่นขึ้นมาทุกวันรู้สึกเหนื่อย นอนก็ยังเหนื่อย ภรรยามองเขาด้วยสายตาที่เหมือนถาม ผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วยไปไหนแล้ว คุณสมชาย ไม่รู้ว่าเมล็ดเมธีที่เขาเคยเห็นแม่ใช้ทำแกงจืดตั้งแต่เด็กๆ มันมีพลังพิเศษขนาดนี้ ในเมล็ดเมธีมีสารไดออสจีนิน ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนสำคัญที่ทำให้ผู้ชายเป็นผู้ชาย วิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะ เอาเมล็ดเมธีหนึ่งช้อนโต๊ะ แช่ในน้ำสะอาดประมาณ หนึ่ง แก้ว ทิ้งไว้ทั้งคืน พอตื่นเช้ามาประมาณ หกโมงเช้า ก่อนแปรงฟันก็ได้ ให้ดื่มน้ำสีทองทองนี้ทั้งหมดตอนท้องว่าง เมล็ดก็กินตามไปด้วยเลยก็ได้ หรือจะทิ้งไว้ก็ได้ คุณสมชายทำแบบนี้ทุกวันแค่สิบวัน เขาบอกว่ารู้สึกถึงความแตกต่าง ตื่นมารู้สึกสดชื่นกว่าเดิม สาม สัปดาห์ ภรรยาเขาเองก็สังเกตเห็นว่าเขามีพลังมากขึ้น สายตามีชีวิตชีวามากขึ้น และที่สำคัญ เขากล้าที่จะมีความใกล้ชิดกับภรรยาอีกครั้ง โดยไม่ต้องกังวล ข้อควรระวัง ถ้าคุณมีโรคเบาหวาน ต้องระวังนะคะ เพราะเมล็ดเมธีช่วยลดน้ำตาลในเลือด อาจจะทำให้น้ำตาลต่ำเกินไป ถ้าทานยาเบาหวานอยู่แล้ว ควรปรึกษาหมอก่อน สูตรที่สอง น้ำงาดำ น้ำแห่งพลังภายใน คุณวีระอายุ หกสิบห้า ปี มาหาผมด้วยอาการชาปลายมือปลายเท้า เดินไม่มีแรง นั่งนานๆ ลุกขึ้นแล้วขาอ่อน เขากลัวว่าตัวเองกำลังจะเป็นอัมพาต แต่เมื่อตรวจดูแล้วผมพบว่าเขาขาดแร่ธาตุสำคัญ โดยเฉพาะแคลเซียม แมกนีเซียม และสังกะสี สารเหล่านี้สำคัญมากสำหรับระบบประสาทและกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อในส่วนที่สำคัญของผู้ชาย งาดำเป็นขุมทรัพย์แห่งแร่ธาตุ มีแคลเซียมสูงกว่านมถึง หก เท่า มีแมกนีเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี มีสังกะสีที่ช่วยเรื่องฮอร์โมน และความสมบูรณ์ของอวัยวะสืบพันธุ์ วิธีทำ เอางาดำคั่ว สอง ช้อนโต๊ะ บด หรือโม่ ให้ละเอียด ผสมกับน้ำอุ่น ประมาณ หนึ่ง แก้ว คนให้เข้ากัน ดื่มช่วงบ่าย ประมาณบ่าย สาม ถึง สี่ โมง ห่างมื้ออาหารประมาณ สอง ชั่วโมง จะได้ดูดซึมได้ดี คุณวีระทำแบบนี้สม่ำเสมอ สอง สัปดาห์แรก อาการชาดีขึ้นเยอะ หนึ่ง เดือน เดินได้มั่นใจขึ้น สอง เดือน เขาบอกว่ารู้สึกแข็งแรงเหมือนคนใหม่เลย ที่บ้านก็มีความสุขมากขึ้น ข้อควรระวัง งาดำอาจทำให้ท้องเสียได้ถ้าทานมากเกินไป เริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่ม สูตรที่ สาม น้ำอชวคันธา น้ำแห่งความสงบและพลัง คุณประสิทธิ์ อายุ หกสิบสอง ปี ผู้บริหารบริษัทที่ภูเก็ต มาหาผมด้วย อาการเครียดนอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาก็ยังเหนื่อย ความจำเสื่อม ประชุมงานแล้วจำไม่ได้ว่าใครพูดอะไร ที่บ้านก็ไม่มีอารมณ์จะทำอะไร ผมแนะนำให้เขาลองอชวคันธา สมุนไพรจากอินเดียที่คนไทยเรียกว่า โสมอินเดีย มันมีสารแอดแดปโตเจน ที่ช่วยให้ร่างกายรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น ลดคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด และที่สำคัญ มันช่วยเพิ่มเทสโทสเตอโรนได้ด้วย วิธีทำซื้อผงอชวคันธามาจากร้านขายสมุนไพรหรือออนไลน์ เอามา หนึ่ง ช้อนชาผสมกับน้ำอุ่นหรือนมอุ่น หนึ่ง แก้ว ดื่มก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมง จะช่วยให้นอนหลับลึกพักผ่อนได้เต็มที่ คุณประสิทธิ์ดื่มสม่ำเสมอ สัปดาห์แรกนอนหลับง่ายขึ้น ตื่นมาสดชื่น สอง สัปดาห์ ความจำดีขึ้น ประชุมก็จำได้ หนึ่ง เดือน เขาบอกว่าความเครียดลดลงมาก รู้สึกมีพลังมากขึ้น และที่บ้านก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ข้อควรระวัง อชวคันธาอาจทำให้ง่วงได้ ไม่ควรดื่มตอนเช้าหรือก่อนขับรถ ดื่มก่อนนอนจะดีที่สุด และถ้ามีโรคต่อมไทรอยด์ควรปรึกษาหมอก่อน สูตรที่ สี่ น้ำอบเชย น้ำแห่งการไหลเวียน คุณดิเนต วัย หกสิบเจ็ด ปีจากเชียงใหม่ มาหาผมด้วยอาการมือเท้าเย็น ปลายนิ้วชา บางทีรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ค่อยทำงาน เขาอายที่จะพูดตรงๆ แต่ผมเข้าใจ ปัญหาคือการไหลเวียนของเลือดไม่ดี โดยเฉพาะการไหลเวียนไปยังส่วนปลาย รวมถึงอวัยวะสำคัญของผู้ชาย อบเชยเป็นสมุนไพรที่ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่า อบเชยช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่คุณดีเนตต้องการ วิธีทำ เอาอบเชยแท่ง หนึ่ง แท่งเล็กๆ หรือผงอบเชย หนึ่ง ช้อนชา ต้มกับน้ำ สอง แก้วไฟเบาๆ ประมาณ สิบ นาที กรองเอาแต่น้ำ ดื่มอุ่นๆ ตอนเช้าหลังอาหารเช้าประมาณ สามสิบ นาที คุณดิเนตดื่มทุกวันภายใน สาม สัปดาห์ เขารู้สึกว่ามือเท้าอุ่นขึ้น ร่างกายมีพลัง และเขาบอกว่าภรรยาเขาสังเกตเห็นว่าตาของเขามีประกายที่ต่างจากเดิม สิ่งที่เขาคิดว่าหายไปแล้วกลับมาอีกครั้ง ข้อควรระวัง อบเชยช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย ถ้าคุณทานยาเบาหวานอยู่ต้องระวังน้ำตาลต่ำและไม่ควรดื่มมากเกินไป วันละหนึ่งแก้วพอดี สูตรที่ ห้า น้ำขิงแห้ง น้ำแห่งไฟภายใน คุณระเมศ อายุ เจ็ดสิบ ปี เกษียณมา สอง ปีมาหาผม ด้วยอาการเฉื่อยชา ไม่อยากทำอะไร นั่งดูทีวีทั้งวัน ไม่มีพลัง เหมือนไฟในตัวดับไปแล้ว ผมบอกเขาว่า สิ่งที่เขาต้องการคือการจุดไฟเผาผลาญในร่างกายให้ลุกโพลงอีกครั้ง ขิงแห้ง หรือที่เรียกว่าขิงผง เมื่อผ่านกระบวนการอบแห้ง สาระสำคัญในนั้นจะเข้มข้นขึ้น มีสารจินเจรอลและโชกาออน ที่กระตุ้นการเผาผลาญอาหาร เพิ่มพลังงาน วิธีทำ เอาผงขิงแห้ง ไม่ต้องเยอะ แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผสมกับน้ำอุ่น หนึ่ง แก้ว ดื่มหลังอาหารเช้า ประมาณ สามสิบ นาที ห้ามดื่มตอนท้องว่างนะคะ อาจจะแสบท้องได้ คุณระเมศทำอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับยืดเส้นยืดสายเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ห้า ครั้งหลังดื่ม สัปดาห์แรก ท้องทำงานดีขึ้น หิวข้าวมากขึ้น สัปดาห์ที่สอง พลังงานเพิ่มขึ้น อยากทำอะไรบ้าง และที่น่าทึ่งที่สุด สัปดาห์ที่สาม เขาตื่นมาอยากจัดสวนที่ทิ้งไว้เป็นเดือน กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียมีรายงานว่า ผู้ชายที่ใช้ขิงแห้งสม่ำเสมอ สิบสี่ วัน สี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์รายงานว่ารู้สึกมีพลังและมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณระเมศบอกว่ามันเหมือนมีคนมาต่อปลั๊กไฟให้ชีวิตเขาอีกครั้ง ข้อควรระวัง ขิงแห้งแรงกว่าขิงสด ห้ามใช้มากเกินไป อาจแสบท้อง และถ้ามีโรคกระเพาะควรระวัง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ห้า สูตรน้ำวิเศษคืออะไร แต่คำถามคือจะใช้อย่างไร ผมมีคนไข้อีกคนหนึ่ง คุณจักดิษอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นไม้มา ห้า ปี เขามาหาผมด้วยความเศร้า บอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าอะไร ลูกมีชีวิตของตัวเอง หลานแทบไม่ได้พบ ตื่นขึ้นมาทุกวันก็ไม่รู้จะทำอะไร ผมได้ออกแบบโปรแกรมพิเศษให้เขาผสมผสานทั้ง สาม สูตรที่ทรงพลังที่สุดเข้าด้วยกัน เช้าดื่มน้ำเมล็ดเมธีเพื่อความมั่นใจและพลัง บ่ายดื่มน้ำงาดำเพื่อเสริมสร้างระบบประสาท และหลังอาหารเที่ยง ดื่มน้ำขิงแห้ง เพื่อเพิ่มการเผาผลาญ แต่สิ่งที่ทำให้คุณจักรดิษเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่ใช่แค่น้ำเหล่านี้ แต่เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เขาสร้างขึ้น เขาตื่นหกโมงเช้า ดื่มน้ำเมล็ดเมธี เหมือนพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แล้วเดินในสวนสาธารณะใกล้บ้าน ยี่สิบ นาที พบปะเพื่อนบ้าน รับแสงแดดยามเช้า กลับมาก็เตรียมน้ำงาดำ นั่งยืดเส้นยืดสายเบาๆ หายใจลึกๆ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังอาหารเที่ยงก็ดื่มน้ำขิงแห้ง นั่งสมาธิสั้นๆ เตรียมตัวสำหรับช่วงบ่าย ภายใน สาม สัปดาห์สิ่งที่เกิดขึ้นน่าทึ่งมาก คุณจักรดิษไม่ได้แค่ฟื้นพลังทางกายภาพ เขาค้นพบความอยากรู้อยากเห็นในชีวิตอีกครั้ง เริ่มอ่านหนังสืออีกครั้ง ไปหาเพื่อนที่ไม่ได้พบกันมาหลายเดือน และสมัครเข้ากลุ่มเดินเล่นยามเช้าในสวนสาธารณะ และที่น่าประทับใจกว่านั้น เขาเริ่มสอนผู้สูงอายุคนอื่นๆ ในอพาร์ตเมนต์ เรื่องน้ำสมุนไพรเหล่านี้กลายเป็นพี่เลี้ยงไม่เป็นทางการ ไม่ได้แค่แชร์สูตร แต่แชร์ความหวังว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ยังรู้สึกมีชีวิตชีวาและมีคุณค่าได้ ในการพบกันครั้งสุดท้าย เขาพูดกับผมว่า หมอคะ ผมคิดว่าอายุ เจ็ดสิบสาม เหลือแค่รอวัน แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า อายุ เจ็ดสิบสาม ผมยังเริ่มต้นใหม่ได้ และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง ตอนนี้ท่านที่ฟังอยู่อาจจะถามว่า ต้องดื่มทั้ง ห้า แก้วเลยหรือ คำตอบคือ ไม่จำเป็นค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและความต้องการของแต่ละคน ถ้าคุณรู้สึกอ่อนเพลีย ขาดความมั่นใจ ลองเริ่มจากน้ำเมล็ดเมธีก่อน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องมือเท้าช้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง ลองน้ำงาดำ ถ้าเครียด นอนไม่หลับ ลองน้ำอัชวะคันธา ถ้าไหลเวียนเลือดไม่ดี ลองน้ำอบเชย ถ้าเฉื่อยชา ไม่มีพลัง ลองน้ำขิงแห้ง หรือถ้าอยากได้ผลดีที่สุด ทำแบบคุณจักรดิษเช้าน้ำเมล็ดเมธี บ่ายน้ำงาดำ หลังอาหารเที่ยงน้ำขิงแห้ง สาม สูตรนี้ทำงานร่วมกันได้ดีมาก สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ น้ำ ห้า แก้วนี้ไม่ใช่ยาวิเศษที่ดื่มวันเดียว แล้วหายทุกอย่าง มันคือกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ความสม่ำเสมอ และความศรัทธา ผู้ชายส่วนใหญ่ที่ผมดูแล เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์ และการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนภายใน ส สองถึงสาม เดือน อย่าลืมว่านอกจากดื่มน้ำเหล่านี้แล้ว คุณต้องดูแลตัวเองด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายเบาๆ เดินเล่น ยืดเส้นยืดสาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ลดของทอด ของหวาน บุหรี่ เหลา และที่สำคัญที่สุด มีทัศนคติที่ดี เชื่อว่าร่างกายของคุณยังสามารถฟื้นตัวได้ พี่น้องทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า อายุเป็นแค่ตัวเลข ความรู้สึกภายในต่างหากที่สำคัญ ผมเห็นผู้ชายอายุ เจ็ดสิบห้า ที่แข็งแรงกว่าคนอายุ ห้าสิบห้า ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่การดูแลตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหมดไฟ ไม่มีแรง ขาดความมั่นใจ อย่ายอมแพ้ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของอายุ มันไม่ใช่ มันคือสัญญาณที่ร่างกายส่งมาบอกว่า มันต้องการความช่วยเหลือ และวันนี้คุณได้คำตอบแล้ว ลองเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า ตื่นมาดื่มน้ำเมล็ดเมธีสักแก้ว สังเกตความรู้สึกของตัวเอง ทำต่อเนื่อง เจ็ด วัน แล้วมาคอมเมนต์บอกผมว่าคุณรู้สึกอย่างไร ผมอยากรู้ว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนพี่น้องที่อาจกำลังต้องการความช่วยเหลือ เพราะทุกคนสมควรได้รู้ว่า การมีชีวิตที่เต็มพลัง มีความมั่นใจ มีความสุข ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนหนุ่ม แต่เป็นสิทธิ์ของทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ จำไว้นะคะ คุณไม่ได้แก่เกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณไม่ได้อ่อนแอเกินไปที่จะแข็งแรง ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่จะกลับมาเป็นตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่ผมจะมาเจาะลึกแต่ละสูตรน้ำให้ละเอียดมากขึ้น พร้อมเคล็ดลับพิเศษที่จะทำให้ผลลัพธ์ดียิ่งขึ้นไปอีก สุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ